สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยูฮู ดังที่เกริ่นเอาไว้นะคะว่าป้ามีแขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมเยียนค่ะ สถานที่ที่เราจะต้องไปเลยนั่นก็คือ Saarbrücken เมืองหลวงของซาลันนั่นเองค่ะ เราไปเดินรอบๆเมืองกันนะคะวันนี้ ป้าเดินทางโดยรถไฟค่ะ กับคุณ Onuma สิทธิรักษ์ค่ะ
เคยเห็นแต่สีม่วง วิสทีเรีย
หลังจากเราสองคนอิ่มหนำสำราญกับมื้อกลางวันแล้ว เราก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านค่ะ และสถานที่ต่อไปนั้น จะต้องเป็นขนมหวานค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจจะทานไอศครีมกับป้าตามมาจ้า
นั่น อู้อีอ้วน
อิ่มแล้วไปเดินย่อยกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ตามป้ามาจ้า
ต้อนรับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองก่อน วันนี้ต้อนรับซูเปอร์สตาร์ค่ะ แขกบ้านแขกเมืองของเรา <laughs> Who are you?
สวยไหมคะ นางแบบมาใหม่
อ้าวนึกว่านึกว่าวัง อายิ้มหวานยิ้มหวาน
แล้ววันนี้เพื่อนๆจะได้พบกับคุณ Onuma ในอีกหนึ่งบทบาทนอกเหนือไปจากวอลเลย์บอลค่ะ
ออนุมาปีนป่ายนะคะ <laughs> ออนุมาทำอะไร ใช่ ใช่ โอเค
หลังจากพวกเราปลดปล่อยพลังเล่นเป็นเด็กๆกันไปแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะตามป้าและพี่ออนไปเที่ยวต่อพรุ่งนี้ อย่าลืมจัดกระเป๋าเสื้อผ้านะคะ ตามมาได้เลยจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยูฮู ขอบคุณค่ะ